ในยุคสมัยของพระกัสสปะพระพุทธเจ้า ยุคที่สามในภัทรกัป ได้มีกษัตริย์ผู้ชั่วร้ายโหดเหี้ยม เป็นผู้ที่เกลียดชังพระพุทธศาสนา ได้มีคำสั่งห้ามให้ประชาชนนับถือ หรือทำบุญกับพระกัสสปะพระพุทธเจ้า ผู้ใดขัดขืนจะต้องได้รับโทษประหาร ครั้งหนึ่ง ได้มีบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้นำคนจำนวนมากในการทำบุญ ชื่อว่าโพธิอำมาตย์ เขามีศรัทธาแรงกล้า โดยมีความคิดว่า การที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนั้นเป็นเรื่องยาก การที่จะพบเห็นพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นเรื่องยากยิ่ง และบัดนี้พระพุทธองค์ได้เสด็จมาถึงเมืองที่ตนอยู่ แล้วการมีโอกาสถวายทานแก่พระองค์จึงชื่อว่าเป็นลาภอันประเสริฐ โพธิอำมาตย์ไม่กลัวตาย ยอมสละชีวิตเพื่อต้องการถวายทานกับพระกัสสปะพระพุทธเจ้า โดยปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ในการทำบุญครั้งนั้น โพธิอำมาตย์ก็ถูกตัดสินประหารชีวิต หลังจากตายไปได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ปกครองเทพฝ่ายมาร มีชื่อว่า ปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราช ซึ่งเป็นพญามารที่คอยกีดกันไม่ให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ถึงแม้จะเป็นเทพสวรรค์ชั้นสูงสุด ก็ยังมีจิตใจดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไป หลังจากเวลาผ่านไป ได้มีพระโพธิสัตว์จากสวรรค์ชั้นดุสิต ได้จุติลงไปโลกมนุษย์ เพื่อเป็นพระพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า ยุคที่สี่ในภัทรกัป ซึ่งคือพระพุทธเจ้าของพวกเรานั่นเอง พระโคตมะพุทธเจ้า ประสูติในตระกูลสักยะนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าออกบวช จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก่อนพญาวสวัตติมาร พญามารจึงเกิดอิจฉาริษยา ตามขัดขวางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามาโดยตลอด แต่ไม่เคยทำอันตรายใดๆต่อชีวิต มุ่งหวังเพียงต้องการให้พระพุทธเจ้าเปลี่ยนความตั้งใจอย่างเดียว พญามารได้ส่งกองทัพมารมารบกวนข่มขู่และล่อลวงด้วยกามคุณ แต่ก็ไม่สำเร็จ พญามารพยายามอ้างว่าบัลลังก์ใต้ต้นโพเป็นของตน พระแม่ธรณีได้เห็นจึงบีบมวยผมจนน้ำท่วมกองทัพของมาร ทำให้พ่ายแพ้